คุณผู้ชมคะโอ้โหภาพนี้เป็นไวรัลในโลกออนไลน์
ค่ะ
ก็เวลาถ่ายรูปเนาะช่างภาพก็ชอบสั่งให้ทำท่านู้นท่านี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
มันจะมีไม่กี่ท่าตอนนี้ถ้ามี
มีอะไรบ้างอะ
mini heart กดไลค์หัวใจหัวใจเล็กหัวใจใหญ่อะไรก็ว่ากันไป่
mini heart ใช่ อะไรใช แล้วผู้สูงวัยอะเวลาบอกให้ทำท่าต่างๆอะบางทีแกก็อาจจะแบบเอ๊ะคืออะไรทำ mini heart หน่อย
ตอนแรก mini heart ไอ้ลูกหนูยังทำเป็นจีบอยู่เลยจีบ
mini heart หน่อย <laughs> คือเป็นงานแต่งงานแล้วก็มีภาพครอบครัวใช่ไหมคะบ่าวสาวแล้วก็ญาติพี่น้องอะไรแบบนี้มีคุณยายก็ร่วมเฟรมด้วยเวลาถ่ายภาพช่างภาพก็บอก mini heart คุณยายทำไม่ถูกว่า mini heart คืออะไรคุณยายอุ้ยอายุเยอะแล้ว90แล้วอะลูกก็เลยบอกว่าก็ยกนิ้วว่ายกนิ้วเหมือนที่ยายเคยทำแล้วยายยกนิ้วยังไงลองดูค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะเราทำเป็นกล้วยมาบังนิ้วคุณยายค่ะเพราะคุณยายยกนิ้วกลางนิ้วเดียวเลยค่ะแล้วคุณยายหน้านิ่งเป็นคุณยายตัวตึงแบบนี้ค่ะ
แล้วหน้าก็เหมือนแบบแนวสายเท่นะหลีตาข้างหนึ่งอ่ะ
คุณยายน่ารักมากภาพนี้เลยกลายเป็นไวรัลคนแชร์กันเยอะมากในโลกออนไลน์นี่ภาพครอบครัวแห่งปี
ค่ะ
นี่ค่ะ คู่บ่าวสาวก็ยิ้มตลกคุณยายน่ารัก คู่บ่าวสาวคู่นี้บอกเลยว่าภาพนี้ไม่คาดคิดว่าจะกลายเป็นไวรัลคนแชร์ต่อกันเยอะมากเหลือเกินเจ้าบ่าวออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะคุณทีค่ะคุณธิรวัฒน์ บอกว่าเมื่อ 11 สิงหาคมเป็นงานแต่งของผมเองคุณยายเนี่ยคือคุณยายของผมคุณยายสะอิ่งอายุ 90 แล้วนะคะก็ถ่ายภาพรวมญาตินะคะตากล้องก็สั่งให้ทำท่านั้นท่านี้ท่า mini heart คุณยายทำไม่เป็นน้องชมพู่เชื่อไหมหลานชายพยายามจับมือคุณยายทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ทำไม่เป็นอยู่ดี
เชื่อเพราะเห็นผู้ใหญ่หลายท่านจริงๆที่ทำท่าแบบถ่ายรูปปัจจุบันไม่รู้ว่าทำยังไงอ่ะ
ใช่ทำ mini heart
ก็พยายาม
ทีนี้ หลานชายก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้คุณยายชูนิ้วแบบที่เราเคยชูนิ้วกันน่ะแล้วคนในครอบครัวเคยแกล้งแกไงเคยแกล้งให้แกชูนิ้วกลางแล้วก็ขำกันอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็เลยบอกคุณยายว่าคุณยายชูนิ้วเหมือนที่เราเคยเล่นกันที่บ้านน่ะคุณยายเลยอ๋อเข้าใจละเลยชูนิ้วแบบนี้เลย ชูนิ้วกลางคุณยายแกถนัด
แกชินอะเนาะ
แกชินแล้วคือ
เอาบอกให้แกทำแกก็ทำอ่ะ
คุณยายอารมณ์ดีตอนอยู่บ้านลูกหลานบอกให้ใส่หมวกให้แต่งตัวให้ทำอะไรแกทำได้หมดเลยเห็นไหม
อ๋อนี่ไง
ใส่หมวกคริสต์มาสเอยอะไรเอยเคยชูนิ้วกลางมาแล้ว
สายเท่
<laughs> ไม่ใช่ครั้งแรกเคยชูมาแล้วแกก็เลยอ๋อชูแบบนี้แต่คุณยายท่านไม่ทราบนะคะว่าการชูนิ้วกลางความหมายคืออะไร
อ๋อตอนแรกโดนแกล้งเราไม่รู้ว่าคืออะไร
โดนแกล้งไม่รู้นะคะไปถามคุณยายทราบไหมเนี่ยว่าชูนิ้วกลางนิ้วเดียวแบบนี้มันคืออะไรยายบอกก็ไม่รู้ลูกหลานให้ฉันทำฉันก็ทำไป
อ๋อ โถ
เลยกลายเป็นคุณยายตัวตึงคุณยายตัวแรงทีเนี้ยพอนักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วนักข่าวก็บอกว่างั้นคุณยายจะชูนิ้วกลางแบบนี้อีกไหมพอรู้ความหมายแล้วเนี่ยคุณยายบอกอ๋อไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแล้วแกก็หัวเราะ
เพิ่งรู
เพิ่ง้รู้ความหมาย
โถ
นี่ค่ะแต่คุณยายท่าน90แล้วยังอารมณ์ดีและแข็งแรงมากๆตอนนี้คุณยายดังมากในโลกออนไลน์นะคะคุณยายค่ะไม่รู้ลูกหลานได้บอกคุณยายหรือยังว่าคุณยายดังมากนะ
90แล้วเหรอ
ใช่90
โห
คุณยายสะอิ่งทำสวนอายุ90แล้ว
โอ้ยเห็นแล้วคิดถึงคุณย่าเลย
เนาะ
คุณย่าพูดก็80กว่าไปแล้วเสียไปแล้ว
แล้วเวลาคนอารมณ์ดีอ่ะจะอายุยืน
จริงย่าพูดอารมณ์ดีคิดเลขกับเพื่อนบ้านทั้งวัน
ค่ะ เลขอะไรคะ
คิดเลขบวกคณิตคิดในใจทั้งวันแล้วก็ชอบร้องเพลงแล้วชอบแกล้งลูกหลาน
เนี่ยคนอารมณ์ดีเนาะ
ใช่อ่ะน่ารักน่ารักดีไปที่เรื่องต่อไปก็ไม่รู้จะยังไงดี <laughs> ฉันก็ไปชอบอ่านข่าวงูแล้วก็เจอข่าวงูทุกทีเลยและข่าวนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาคุณผู้ชมเคยเห็น งูกินงูไหม ปกติงูจะกินอะไรที่เราอ่านกัน
งูก็กินสัตว์ตัวเล็กกว่า
กินไก่กินอะไรก็ว่ากันไปอย่างล่าสุดหนักๆที่ต่างประเทศก็คือที่เป็นคลิปออกมาก็กินคน
ใช่ กินคน
อันนี้งูกินงูงูจงอางกิน งูเห่า โอ้ยขนลุกไปดูภาพกันค่ะ
เดี๋ยวน้องชมพู่ต้องเล่าตามภาพเลยนะ
โอ้ย
<laughs> อุ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก วันที่19สิงหาคมนะคะปี67ที่ผ่านมาเลยเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ เจ้าหน้าที่มูลนิธินะคะใต้เต็กตึงสิชนค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือค่ะมีงูจงอางขนาดใหญ่บุกบ้านหลังหนึ่งหมู่6ตำบลศรีชนอำเภอศรีชนนะคะก็รีบไปตรวจสอบเลยค่ะเมื่อไปถึงบ้านดังกล่าวนะคะพบว่านางจิราพรพิรุณการค่ะอายุ48ปีเป็นเจ้าของบ้านรีบพาเจ้าหน้าที่ไปเลยไปดูบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะข้างบ้านงูจงอางยาวประมาณ3เมตรคุณผู้ชมกำลังใช้ลำตัวรัดและใช้คมเขี้ยวกัดหัวงูเห่า
โอ้ยตอนคนไปจับมามันยาวมากจริงๆนะ
งูเห่ายาว 1.2 เมตรคุณผู้ชมสภาพงูเห่าตอนที่ไปเจอนี่คือแน่นิ่งไปแล้วใกล้จะตายอยู่แล้วน่าจะตายแล้วด้วยค่ะงูจงอางกำลังเขมือบลงท้อง
อ๋อ
อย่างช้าๆ จังหวะกำลังเขมือบสู้ไม่ได้อยู่แล้วกำลังกินอร่อยอร่อยเจ้าหน้าที่ก็เลยจับใส่กระสอบทั้งที่กำลังเขมือบงูเห่าอยู่
คาปากอยู่เลย
อย่างรวดเร็วอยู่เลยคุณผู้ชมขนลุกอะ
คาปากจ้ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าระหว่างอยู่ในบ้านสุนัขที่เลี้ยงไว้เห่า เห่าผิดปกติเสียงดังปกติไม่เห่าขนาดนี้ก็เลยออกมาดูต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลย งูจงอางกำลังรัดงูเห่าค่ะก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตรวจสอบนะคะ มีข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมชมพู่อ่านไปขนลุกไปเดินจริงๆไม่ชอบงูเลยอะ
เออแล้วภาพมันแบบเนี้ย
เพิ่มเติมคุณผู้ชมเล่าอย่างนี้ ตามข้อความนะข้อมูลนะงูจงอางเป็นงูเพียงชนิดเดียวค่ะที่สามารถกินงูด้วยกันเองได้ งูจงอางเนี่ยเป็นงูขนาดใหญ่นะเมื่อโตเต็มที่ความยาวเฉลี่ยของมันนะถ้าสุดๆเลยนะ ได้10ฟุตหรือว่า3เมตรค่ะ จากข้อมูลที่บันทึกไว้งูจงอางขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยพบนะคะเขาบอกว่ามีความยาวมากถึง18ฟุตกันเลยทีเดียว งูจงอางสามารถต้านทานพิษจากงูชนิดอื่นได้คุณผู้ชม นั่นจึงทำให้มันอยู่ในจุดสูงสุดเลยของห่วงโซ่อาหารนะคะ ปกติมันก็กินเหยื่อทั่วไปแหละคุณผู้ชมมันเจอ
อืม
หมาเจอแมวอะไรที่มันเป็นเหยื่อได้ไก่เกยอะไรตามที่เราอ่านข่าวกันนะเขาก็กินแต่ณวันหนึ่งถ้าไม่มีอะไรจะกินจริงๆมันหิวอ่ะถ้ามันเจองูด้วยกันเองมันก็สามารถกินงูกินงูได้
แล้วมันต้านพิษงูอื่นได้มันเลยกินงูเห่าได้
มันเลยอยู่จุดสูงสุดงูจงอางสูงสุดแล้วก็น่าจะลงมาเป็นงูเห่าอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยอยู่จุด
อ๋อ
ห่วงโซ่อาหารที่สูงสุดวันนั้นน่าจะหิวนี่น่าจะหาอะไรกินไม่ได้ตอนแรกน่าจะมากินสายยางแล้วรู้สึกว่ากินไม่ได้ พยายามจะแท้แล้วเอ๊ะมันเหนียวไปกลืนไม่ได้อ้าวไอ้งูเห่าออกมาจะกินสายยางเหมือนกัน
เออ อยู่ใกล้ๆ
วันนี้เราไม่ใช่พวกกันละกัดซะเลยปล่อยพิษใส่งูเห่าแล้วก็กำลังข้ย้อนเข้าไปนี่แหละค่ะ
โอ เนี่ยจังหวะคาปากเลยเนี่ย
นี่ไม่กล้าดูภาพเลยนะ
โอ๊ยแล้วตัวมันยาวจริงๆอืม
คุณผู้ชมและถามเจ้าหน้าที่เก็บงูจงอางใส่กระสอบเสร็จแล้วคุณไปทำอะไรกับเขาต่อคะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ก็ธรรมชาติแถวๆใกล้ๆตรงนั้นน่ะธรรมชาติแล้วใกล้บ้านตรงเนี้ย <chuckles>
เคยสงสัยเหมือนกันไหมคุณผู้ชม ทำไมต้องปล่อย งูมีพิษนะเนาะจับได้แล้วก็น่าจะมีที่ที่ให้เขาอยู่หน่อยไหม
อา ก็พี่มิ้วเคยไปทำข่าวกับพี่ๆกู้ชีพกู้ภัยที่เป็นดับเพลิงแล้วไปจับงูอะเขาก็จะมีที่เก็บนะ
มีไหม
มีแบบเป็นกรงใหญ่ๆมีที่เก็บของงูมีพิษงูไม่มีพิษมีอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดแต่สุดท้ายอะถ้าที่เก็บมันไม่เพียงพออะมันก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เออ
เข้าใจว่าการฆ่าการแกงมันเป็นการบาปกรรม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าพอเขาโตขึ้นโตขึ้นแล้วเขาก็มีพิษอะเนาะ
ใช่ๆแต่มันก็เป็นห่วงโซ่วัฏจักรของสิ่งมีชีวิตอะไรแบบนี้เปล่า
ใช่ค่ะ
เออแต่เดี๋ยวนี้ธรรมชาติมันอาจจะน้อยลงไงมันก็เลยแบบมาหาอะไรกินในเมือง
โอ้หรือไม่ แล้วถ้าเราเอางูมาอยู่รวมกันแล้วเราไม่ได้ฆ่าเขาไม่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อืม เขาจะกินกันเองไหม
แล้วงูจงอางก็คือห่วงโซ่อาหารใหญ่สุด
เออต้องให้งูจงอางไปกิน
คิดก็บาปเลยอยู่คนธรรมะธรรมโมก็จะหาว่าบาปกรรมโอ้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินั่นแหละ
นะคะ
มีชีวิตเหมือนกัน
อ้าวส่วนทีนี้ค่ะเรื่องคุณแม่และคุณลูกลูกชายอ้อนแม่ไหม
อ
ที่สุดเลยเนาะ
อนจะใส่ชุดไอ้นี่ละลาพันเซลละตอนเนี้ย
แล้วเวลาคุณแม่ป่วยหรือไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกชายแบบมาอ้อนไหม
ลูกชาย เป็นเคยล่าสุดคุณผู้ชมนั่งดูซีรีส์แล้วร้องไห้
อืม
ครั้งแรกๆนะทาราหันมา คุณแม่เกิดอะไรขึ้นคุณแม่เป็นอะไรครับคุณแม่ไม่เป็นอะไรนะ
เหรอ
หลังๆเขารู้ว่าร้องไห้ว่าซีรีส์หันมาอีกทีหลังๆนะคุณแม่ก็เกินไป คุณแม่ก็เป็นเกินไป
เหรอเนี่ยแม่ลูกคู่เนี้ยคือแม่ใส่เฝือกที่ขาลูกกลับมาจากโรงเรียนด้วยความรักแม่เป็นห่วงแม่แม่เป็นอะไรลูกชายทำยังไงลองดูค่ะ
ค่ะ เป็นอะไร แม่ไม่เจ็บแม่ไม่เจ็บ อะไร แม่ไม่เจ็บแม่เป็นนิดเดียวเองลูก โอ้ย
หัวอกคุณแม่เป็นยังไงบ้างน้องชมพู่น้ำตาคลอไปเลยอ่ะ
<laughs> เข้าใจเลยอะถ้าเกิดว่าลูกชายแล้วมีอาการแบบนี้โดยที่แบบความจริงใจแสดงว่าเขารักแม่เขามาก
ใช่ไหม
และแสดงว่าที่ผ่านมาแม่เขาก็ต้องให้ความรักเขามากเช่นเดียวกัน
โอ้เนี่ยน้องชมพู่ร้องไห้ตามเลยอ่ะ
มันเลยมีความ เข้าใจเลยอะ
โอ
เพราะว่าเวลาเด็กขี้สงสารนะแสดงว่าเขามีความอ่อนโยนในครอบครัวแสดงว่าที่เขาเห็นแม่เจ็บแบบเขาแบบหุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
้ โอ้ยโถลูก
โอ้ตาย
คือคุณแม่ประสบอุบัติเหตุตกท่อระบายน้ำข้อเท้าพลิกกระดูกเท้าหักก็ต้องใส่เฝือกเอาไว้ลูกชายน้องเมฆกลับมาจากโรงเรียนตอนเย็นเห็นแม่เจ็บขาตกใจ
เอ็นดู อืม โถ
ร้องไห้เป็นห่วงแม่ แม่ต้องบอกว่าแม่ไม่เป็นอะไรลูกแม่กินยาแล้วเดี๋ยวแม่ก็หายนะลูกนะแล้วน้องก็ไม่ไปไหนเลยนะ
เฝ้าแม่นี่ไงร้องไห้ไม่หยุดเลยโถลูกเอ้ย
เฝ้าแม่ โอ้ยถ้าเราเป็นคุณแม่แล้วลูกชายแบบนี้เนาะ
หลงตายพี่มิวหนูบอกเวลามีลูกอ่ะโอ้ยอีบ้าหนูก็อ้อนเหมือนกัน
น่ารักมากๆเลยรักคุณแม่ตลอดไปนะลูกนะเวลาโตเป็นวัยรุ่นโตอะไรแล้วเนี่ยย้อนกลับมาดูเรื่องราวเหล่านี้เนาะ
น่ารัก จริง มันสื่อให้เห็นความอบอุ่นในครอบครัวจริงนะคุณผู้ชมบ้านเวลาเลี้ยงเด็กแบบเป็นแบบไหนโตขึ้นเขาจะมีคุณภาพแบบนั้นถ้ามีแต่เสียงดังมีแต่การดุด่าคำพูดหยาบคายเขาก็จะเป็นคนรุนแรงแต่ถ้าในบ้านอบอุ่นอ่อนโยนเวลาโตขึ้นเขาก็จะเป็นคนแบบอ่อนโยนอ่ะเห็นอกเห็นใจคน
เนาะ สถาบันครอบครัวสำคัญที่สุดเลยจริงๆ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ามีโอ้โหเรื่องราวน่ารักน่ารักมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ